พี่บังครับไม่ทำเรื่องในค่ายเลยเหรอครับพี่บังครับปลดทหารเลยเหรอครับพี่บังครับทำไมพี่บังไม่เล่าเรื่องเกี่ยวกับทหารอีกแล้วครับผมอยากฟังครับพี่บังเกรงว่าถ้าพี่บังเล่าเรื่องเกี่ยวกับทหารมากเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นใบเบิกทางให้พี่บังเข้ากรมทหารอีกรอบนึงนะครับน้อง แต่ก็อย่างว่าแหละครับคนเราอย่าตีตนไปก่อนไข้ถ้าพี่บังยังไม่โดนจับเข้ากรมทหารแสดงว่าพี่บังยังสามารถทำคอนเทนต์นั้นได้อีกเอาเป็นว่าพี่บังจะสนองนี้ของน้องๆแล้วกันนะครับผมอยากรู้เรื่องราวของทหารพี่บังสามารถบอกได้แต่คงจะต้องขอลดปริมาณอย่างเช่นตอนนี้นะครับพี่บังจะทำการอ่าบอกเล่าหรือว่าเล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแค่วันอาทิตย์เท่านั้นส่วนวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ก็จะเป็นรายการถ้าเราเหมือนเดิมถ้าเราถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยมันจะเป็นประมาณแบบว่าพี่บังจะเอานู่นเอานี่มาทำไอ้เรื่องที่มันไม่น่ารู้ก็จะเอามาให้ทำให้ดูอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ อี พี ที่เท่าไหร่วะ รอแป๊บนึง
Two thousand years later.
โอ้โหหายไปนานเหมือนกันนะเนี่ยครั้งล่าสุดที่พี่บังเล่าเรื่องในค่ายไปเนี่ยเป็นวันที่เจ็ดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็คือปีที่แล้วนั่นเองโอเคสำหรับปีนี้นะอ่ะมันมีน้องคนหนึ่งถามพี่บังมาว่าพี่บังเคยโดนซ้อมในค่ายทหารหรือเปล่าครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่บังก็จะมาเล่าอันนี้ให้ฟังนะครับผมต้องเริ่มเท้าความไปตั้งแต่ช่วงที่พี่บังยังฝึกสองเดือนอยู่อันนั้นมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่พี่บังรู้สึกว่าเฮ้ยอันนั้นน่ะพี่บังโดนรังแกและโดนซ้อมและอะไรประมาณนั้นตอนที่พี่บังยังอยู่ในหน่วยฝึกเนี่ยพี่บังเป็นพวกเจ็บควยป่วยตานั่นก็คือพี่บังเนี่ยเป็นตัวอ้วนใช่ไหมเออและพวกหัวเข่าพวกอะไรเนี่ยเวลาแบบมันรับการฝึกมากๆอ่ะเรามันไม่ได้เหมือนรอดอไงที่ว่าไปปุ๊บทำการฝึกหรือว่าอะไรแค่อาทิตย์ละครั้งอันนี้คือมันฝึกยาวตลอดระยะเวลาสองเดือนสามเดือนกว่าๆเลยมันก็เลยทำให้ช่วงแรกๆเลยเนี่ยของพี่บังเนี่ยเรียกได้ว่าแบบปวดหัวเข่ามากด้วยความอ้วนด้วยน้ำหนักของเราอะไรประมาณนี้แล้วก็แน่นอนมันจะมีเป็นแบบ พวกที่แบบแกล้งด้วยอะไรด้วยอะไรประมาณเนี้ยเออพวกแบบเจ็บควยป่วยตาแบบของเก๊ของปลอมอ่ะมันก็มีวนเวียนมาอยู่เยอะมันก็เลยทำให้พวกของพี่บังเนี่ยที่เป็นพวกพวกเจ็บควยป่วยตาจริงๆเนี่ยแหละคือเป็นจุดเพ่งเล็งอ่ะเป็นจุดเพ่งเล็งที่เขาแบบว่าโอ้โหมึงไก่บ่มึงเป็นทหารไก่มึงเป็นทหารอ่อนอะไรประมาณนั้นแล้วทีนี้มันมีเหตุการณ์อยู่วันหนึ่งถ้าพี่บังจำไม่ผิดมันคือวันเยี่ยมญาติแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าเป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่ของวันเยี่ยมญาตินะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ญาติของพี่บังเนี่ยกลับไปแล้วพี่บังก็เลยเข้ามาด้านใน แล้วทีเนี้ยมันก็มีหมู่อยู่คนนึงก็ทีเนี้ยพอเขาเดินมาปุ๊บเขาก็ประมาณแบบไอ้แว่นตอนนั้นพี่บังใส่แว่นอยู่หน้าตาพี่บังประมาณนี้เลยเอออันนี้เลยหน้าตาพี่บังเลยพี่บังก็ใส่แว่นอยู่ใช่ไหมเขาก็เรียกเออไอ้แว่นอะไรประมาณนี้ก็คุยอะไรปกติมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบพี่บังจำไม่ได้แล้วแต่ที่พี่บังจำได้อย่างหนึ่งก็คืออยู่ๆเว้ยเขาเอาเท้าเนี่ยเท้าที่ใส่คอมแบกหนาๆเลยนะมาเหยียบที่เข่าพี่บังเออมันก็เลยทำให้แบบอยู่พี่บังร้องขึ้นมาเลยเพราะว่าอยู่ๆเขาแบบมาเหยียบที่เข่าพี่บังเนี่ยเขาก็ไม่หยุดนะเว้ยเขาแบบว่าเจ็บบอเจ็บบออะไรประมาณเนี้ยเขาเหมือนแบบว่าเขาเขาจะไม่เชื่อเขาไม่เชื่อว่าพี่บังเนี่ยเจ็บขาหรือว่าเจ็บเข่าจริงเขาก็เลยเหยียบย้ำย้ำย้ำอยู่นั่นแหละจนแบบจนพี่บังแบบร้องออกมาน้ำตาไหลออกมาเขาถึงแบบว่ายกขาขึ้นออกมาแล้วเขาก็แบบ ประมาณเหมือนกลัวใครจะรู้กลัวใครจะได้ยินเนี่ยเขาก็ตบบ่าพี่บังสองทีเอ้ยโทษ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 ไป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 ซื้อไอชานมไข่มุกมาไปเดี๋ยวกูเลี้ยงกูหายเลย <laughs> จริงๆพี่บังหายเลยเอ้ยช่วงนั้นอ่ะตอนที่เราเป็นทหารใหม่อ่ะชานมไข่มุกมันเป็นอะไรที่หากินยากมากเลยนะเว้ยไม่มีนะเว้ยอย่าว่าแต่ชานมไข่มุกเลยจะกินโค้กแต่ละทีต้องรอ พี เอ็กซ์ แล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันเยี่ยมญาติอุ้ยเขาเลี้ยงชานมไข่มุกนี่อืมเป็นแบบ กูหลงประเด็นปะเนี่ยเออโอเคแล้วก็เหตุการณ์ที่สองนะที่บังแน่ใจว่าอันเนี้ยมันคือการซ้อมแน่นอนนั่นก็คือวันแรกของการที่ขึ้นกองร้อยวันแรกของที่การขึ้นกองร้อยเนี่ยคืนแรกเลยนะ อยู่ๆพี่บังนอนอยู่เพื่อนก็เดินมาปุ๊บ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 แล้วก็มาทำการเขย่าจับขาแล้วก็เขย่าปุ๊บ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 มึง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 จุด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 เรียกไอเราก็รีบลงไปเลยปุ๊บพอลงไปปุ๊บเห็นเขานั่งพิงรถอยู่แล้วเขาก็บอกหมอบเราก็หมอบตามหมอบลุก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 อยู่งั้นน่ะคือแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่บอกอะไรไม่บอกกล่าวไม่สวัสดีไม่ถามชื่อไม่ถามน้ำไม่ถามอะไรเลยเจอหน้ากันปุ๊บเขาบอกหมอบไอเราก็ต้องหมอบหมอบลุกหมอบลุกหมอบลุกอยู่อย่างนั้นแหละแล้วสิ่งที่มันแบบว่ามันเกินกว่าที่เราคาดการไว้คือเราขึ้นกองร้อยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องโดนรับน้องไอ้รับน้องเนี่ยในสายตาของเราในความคิดของเราตอนนั้นมันก็แค่การแบบว่าเออแดกนิดๆหน่อยๆวิดพื้นบ้างสกอตจัมบ้างลุกนั่งบ้างแต่สิ่งที่มันเกินความคาดฝันมันคืออะไรรู้ไหม มันก็คือไม้ ไม้ไม้ที่รูปทรงมันเหมือนกับไม้กวาดด้ามยาวอ่ะไม้กวาดทางมะพร้าวอ่ะแต่ว่ามันเล็กกว่านะจำไม่ได้ว่ามันเป็นไม้อะไรเขาก็เอามาแบบตีตูดอ่ะตีฟาดทีละคนอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนั้นอยู่แบบว่าท่าวิดพื้นท่าเตรียมอยู่นะเขาก็ตีตีทีละคนเลยนะปึ๊บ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 ก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึงพี่บังก็โดนเหมือนกันไม่รอดเหมือนกันโดนหลังด้วยโดนขาด้วยเพื่อนพี่บังบางคนเนี่ยเรียกได้ว่าขาเนี่ยแตกเลยขาเนี่ยเป็นเลือดซิบออกมาเลยน่าจะประมาณสักชั่วโมงกว่าๆได้เขาถึงจะเลิกซ้อมใช้คำว่าซ้อมเลยดีกว่าเพราะว่าอันนั้นมันมันไม่ใช่กิริยาของการที่แบบว่าแค่รับรุ่นน้องมันเหมือนแบบว่าการการซ้อมอ่ะเออคงจะแยกออกนะว่าการซ้อมเป็นยังไงพอเสร็จกิจเสร็จอารมณ์หมายปุ๊บเขาก็กลับก็เท่านั้นครับแค่นั้นเลยพอเขาซ้อมเสร็จอะไรเสร็จเขาเหมือนทำโทษหรือรับน้องอะไรของเขาเนี่ยคือพี่บังเล่าเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนแบบว่าเป็นการซ้อมเป็นการอะไรแต่สำหรับทหารอาจจะเป็นแค่การรับน้องอะไรก็ได้แต่สำหรับพี่บังตอนนั้นมันไม่ใช่การรับน้องอ่ะมันเป็นการแบบการซ้อมอ่ะเออก็มันก็ไม่เหมือนกันทุกค่ายเนาะบางค่ายก็อาจจะเจอแบบนี้บางค่ายก็อาจจะไม่บางค่ายอาจจะหนักกว่าหรือบางค่ายก็อาจจะเบากว่าเอาเป็นว่าคำถามที่น้องถามมาว่าพี่บังเคยโดนซ้อมไหมพี่บังตอบว่าพี่บังเคยมีความรู้สึกว่าไอ้แบบนี้แหละพี่บังโดนซ้อมแล้วก็เอาเป็นแค่นี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็ขอปิดเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรหรือว่าอยากรู้เรื่องราวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวเราจะมาตอบแล้วก็มาทำคลิปกันทุกวันอาทิตย์ส่วนจันทร์พุธศุกร์ก็ไปดูคลิปถ้าเรานะครับถ้าเราเรื่องราวใกล้ตัวที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้แต่ผมจะมาทำให้พวกคุณรู้ครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ